นี้ นะครับก็ยังมีผลทั้งคู่ เมืองมุกก็แพ้ไม่ได้ ขุนหาญก็อยากชนะ ขุนหาญอยู่ฝั่งโอ้ย
ออกมาแล้วครับ
มาแล้ว
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรือทั้งสองลำมาดูกันว่าเรือฝั่งแม่น้ำพยัคฆ์ร้ายผู้ไม่เคยตายขุนหาญเก้าแปดจากจังหวัดบึงกาฬ พบกับเรือดีเรือเด่นเรือดังจากพี่น้องมุกดาหารหนุ่มเมืองมุกสองอยู่ฝั่งน้ำเงินมาดูกันว่าเรือสองลำนี้เป็นเรือตัวแทนของทั้งสองจังหวัดพบกันในวันนี้ที่จังหวัดกาญจังหวัดสกลนครมาดูกันคู่ขี้สูสีกันขึ้นมามาใกล้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกประมาณสองร้อยเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายว่ายังไงเรือเรือคุณหาร
หนุ่มเมืองมุกอยู่ฝั่งนู้นครับ ขุนหาญเก้าแปดอยู่ฝั่งนี้ครับ
พี่น้องจังหวัดบึงกาฬพยัคฆ์ร้ายแห่งสายน้ำผู้ไม่เคยหลับไหลว่ายังไงวันนี้สูสีกันมาครับพี่น้อ
เฮ้ย <laughs>
ง
ว่ายังไงบึงกาฬกับมุกดาหาร
ชิบหายละสัญญาณหลุด
บึงกาฬไล่บี้ไล่บี้ไล่เบียดไล่กระซิบไล่เข้าไปใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วหนุ่มเมืองมุกหนุ่ม
เฮ้ย
ขุนหาญ
เมืองมุก ขุนหาญหนุ่มเมืองมุก
ขุนหาญ ขุนหาญ
เมืองมุก
ขุนหาญ
เมืองมุก
ขุนหาญเข้าเส้น
เข้าเส้นชัย
โอ้โห
กรรมการผู้ทรงเกียรติผู้กรุณา
เมื่อกี้สัญญาณขาดหายครับ
ชู
ยกธง
ธง น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
หนุ่มเมืองมุกสองเป็นผู้ชนะ
ในเที่ยวนี้ครับ
ครับ